ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกับช่องบ่าววุฒิเกษตรยุคใหม่คือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาตัดกล้วยครับ มาเบิ่งสานำกันก่อนแล้วก็มาตัดกล้วย นะครับ มื้อนี้กล้วยเฮา ได้ ระยะที่สิตัดแล้วนะครับ แต่ว่า ก่อนที่สิตัดกล้วยเดี๋ยวเฮาไปเอาอาหารให้ปลาก่อนแป๊บหนึ่ง อาหารที่ปลากินนะครับก็คือ เป็นอาหารปลาดุกครับอาหารปลาดุกเม็ดกลาง เวลาเราซื้ออาหารปลาดุกสิให้ซื้อเม็ดกลางนะครับเพราะว่าเม็ดกลางมันสามารถกินได้ทุกรุ่นครับตัวใหญ่ก็กินได้ตัวน้อยก็กินได้นะครับ คันเอาเม็ดน้อยเนี่ยมันจะมีโปรตีนสูงมันสิแพงกว่าเลยครับแต่ว่าตัวใหญ่มันบ่ค่อยกิน คันเอาเม็ดใหญ่เนี่ยก็ โปรตีนหน่อยลงนะครับ ราคาก็ถูกลง แต่ว่าบ่าววุฒิแนะนำพี่น้องให้เอานี่ครับ หัวอาหารปลา เม็ดกลางครับพี่น้อง นี่พี่น้องซ้ำนี่เม็ดกลางครับยี่ห้อใดก็ได้ครับ ยี่ห้อใดก็ได้ ก่อนที่จะไปตัดกล้วยครับเอาอาหารให้ปลาก่อน ของบ่าววุฒิมีอันนี้น้ำได้พี่น้อง เฮ็ด ขนมปังครับเป็นขนมปังเศษขนมปังที่เหลือๆนะครับเท่ากับเอามาเป็นอาหารปลาได้นะครับ นี่ ใส่น้ำกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง เศษขนมปังครับ มันเดี๋ยวบ่าวสิให้หลายนิดนึงเป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวนะครับหาเทียบ่ ได้เอาให้เขากินหาเทียได้ไปทางอื่นไปเที่ยวไปอย่างนะครับเท่ากับมื้อนี้เอาให้เป็นพิเศษนิดนึงหลายๆเลยครับ ชดเชย4มื้อ แต่ว่าปลาเขาเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับมันก็สิ บ่ นี่หลาย นี่ปลาเข็งครับ อันนี้เป็นบ่อปลาหมอชุมพรนะครับ เอา วัชพืชออกหมดแล้วนะครับ เอาไปเบิ่งปลาดุกไปเบิ่งปลานิล ก่อนที่ตัดกล้วยนะครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ เบิ่งปลา นี่เป็นเกล็ดขนมปังนะครับ เฮากะเทได้เลยครับเพราะว่ากะประมาณมาแล้ว หันพี่น้องบ่ได้กะประมาณก็ต้องกะประมาณก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้น้ำเสีย เดี๋ยวนี้เป็น ปลานิลพันธุ์จิรดานะครับ บ่ได้ตัดต่อ บ่ได้เฮ็ดหมันนะครับว่ามันปลานิล CP สามารถขยายพันธุ์ได้ อยู่ในนี้เฮาก็ใส่จอกแหนครับ ให้ เป็นที่หลบซ่อนยามแดดร้อนนะครับแล้วก็มีผักเกษตรน้ำเอามาตะบอทั้งเทิง นะครับ ปัจจัยที่เฮ็ดให้น้ำเสียที่พี่น้องถามมาในคลิปนะครับว่าเฮ็ดจังไดบ่ให้น้ำมันเสียสิ่งที่เฮ็ดให้น้ำมันเสียก็คือเฮาให้หัวอาหารเกิน เพราะเกินเขากินบ่หมดนะครับมันก็สิเฮ็ดให้น้ำเสีย เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ระวังแค่หัวอาหารครับคันหัวอาหาร พี่น้องบ่ได้ให้หลายให้เท่าที่เขากินมันก็สิบ่เน่าเพราะว่าบ่อพลาสติกมันก็สิมีหม่องขาดล่ะกับหม่องห้อยต่อมันสิซึมออกได้ 70% มันสิซึมออกได้ 30-40% นะครับ บ่ผิด ตัวนี้ฮะเธอว่า เฮาบ่ได้ให้อาหารเขา อาทิตย์หนึ่งก็บ่เป็นหยังครับมันสิบ่คือปลาเลี้ยงที่เฮาเลี้ยงอยู่ในบ่อแคบๆคืออย่างบ่อพุ่น หรือว่าบ่อปลาดุกนะครับตอนนั้นเขาสิหากินบ่เป็นแต่ว่าอยู่ในนี้เฮาเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาตินะครับซึ่งมันความยาวมันก็60 เมตร มันก็สิสามารถหากินเองได้นะครับเนาะ หากินเองได้ เวลานั้นเขาก็เปิดน้ำใส่ครับนั่นสายยาง พี่น้องหลายคนก็ถามบ่าววุฒิมาว่า เอาน้ำอิหยังใส่นะครับอยู่ในสา เป็น น้ำบาดาลก็ได้นะครับน้ำประปาก็ได้เพราะว่ามันผ่านแดดถ้าเอาใส่มันผสมกับน้ำเก่า แต่ว่าขันเป็นน้ำแรกเลยนี่พี่น้องก็ต้องเอาน้ำประปาตากแดดไว้7 มื้อให้น้ำมันเขียวซะก่อนให้คลอรีนมันระเหยออกไปนะครับแต่ถ้ามันมีน้ำเก่าอยู่แล้วก็เติมสามารถเติมเข้าไปได้เลยครับเติมเข้าไปได้เลยบ่จำเป็นต้องเอาออกนะครับเนาะ ที่นี่เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง กล้วย ปลากล้วยทั้งปุ่นหลายได้ครับปุ่น กำลังถือกำลังงามนะครับฟังทั้งปุ่นแต่ว่าท่านได้เป็นหน่วย ฟังต้นนี้ก็ปลูกใหม่ว่าท่านได้เป็นหน่วยมีหลายพันธุ์ครับทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วย สารพัด กล้วยเล็บมือนางนะครับ หลายพันธุ์อยู่ ที่ได้ขอพันธุ์มาจากเพิ่นนะครับอยู่ฝั่งทั้งปุ่นกำลังงามพอถือฝนมาปลูกช่วงหน้าแล้งได้ครับช่วงหน้าแล้งก็ได้รดน้ำเขาเนี่ยแต่ว่าช่วงหน้าฝนเขาก็ค่อยตัดตะหญ้าอย่างเดียวครับแล้วก็น้ำเขาก็สิมาจากน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้3 อาทิตย์นะครับกำลังถอดยอด เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิมาเบิ่งกล้วยไข่นะครับซึ่งเป็นผลผลิต ที่อยู่ข้างคลองไส้ไก่นี่แหละ อยู่ข้างคลองไส้ไก่นะครับ ที่ พี่น้องหลายคนก็ ถามมาครับว่า ปลูกผลผลิตอยู่ข้างคลองไส้ไก่เป็นกล้วยเป็นอย่างนี้มันได้กินอีหลีบ่นะครับมื้อนี้เฮาสิมาทดสอบกันเลยว่า มันสิได้กินบ่นะครับแต่ว่ามื้อนี้เห็นอยู่แล้วครับว่าได้กินแน่นอนพุ่นกล้วยทั้งพุ่นก็กำลังงามเลยครับมองได้ดินดีนี่พี่น้องสังเกตใบกล้วยนะครับคันใบกล้วยเขียวจังนี่เนี่ยใบกล้วยเขียวจังซี่หมายถึงว่าดินเขาสิมีสภาพมีฮิวมัสบ่ภาษาปากีสว่าฮิวมัสว่ามีฮิวมัสมี แร่ธาตุในดินสูงแต่คันใบเหลืองๆจังซี่นี่ ผลผลิตนะครับ ถ้าเทียบกับใบเขียวใบเขียวสิหน่วยใหญ่กว่า แต่นี่ถือว่า ต้นนี้นะครับมันอยู่ใกล้น้ำบ่อพลาสติกนี่แหละครับก็ถือว่าหน่วยเต็มดีได้พี่น้องหน่วยเต็มดีอยู่ข้างคลองพลาสติกเลยครับนี่คลองพลาสติกคลองไส้ไก่ที่บ่าววุฒิขุดด้วยมือของตัวเองนะครับ นี่ก็เฮาก็จอ ข้างๆนี่ให้น้ำซึมออกมา พี่น้องหลายคนก็เป็นห่วงว่ามันสิซึมออกมาได้บ่นะครับก็ผลเป็นเชิงประจักษ์นะครับว่าซึมออกมาได้แท้ๆครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่มีหนอออกมา2หนอทดแทนเฮาสิตัดมือนี้นะครับตัดมือนี้2เครือเครือหนึ่งอยู่พุ่น นะครับเครือหนึ่งอยู่ทางพุ่นเครือหนึ่งอยู่นี่ นะครับเฮาสิตัดเลยมือนี้นะครับเพื่อที่สิเอาไปบ่มเขาน่าสิสุกเต็มที่แล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีตัดกันเลย มาตัดเลย มื้อนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาตัดโดยเฉพาะ นะครับ เฮาสิเอาเกี้ยวเอาหยังก็ได้ ตัดพีเลย นะครับ เนี่ยพี่น้อง เคี้ยหนึ่ง นี่ เคี้ยบักไงเลยพี่น้องวิตหน่วยโอ้ย หน่วยใหญ่ครับ พี่น้อง นี่หลังจากเขาตัดแล้วเขากะ เนื่องจากว่ากล้วยเนี่ยมันนั่น เป็นพันธุ์ต้นหน่อยนะครับพันธุ์กล้วยไข่พันธุ์ต้นหน่อยก็เลยได้เอา อัน เฮ็ดไม้ผูกไว้จังซี่ไม้นี่เป็นไม้ไผ่นะครับถ้าเอายางรถมอเตอร์ไซค์ผูกไว้บางหันพอผูกไว้ปุ๊บเขาก็มาค้ำไว้ตัวนี้เลยวันนี้เขาก็ตัดต้นมาเลยตัดต้นมาเลย พนักงาน นี่พนักงานสวนนะครับ คนสวนพูดง่ายๆคือคนสวน เดี๋ยวมันขาดสองต้นนะ ต้นมันสิหัก ครับนี่ มันขาดเลย นี่หลังจากนั้นเขาก็ตัดจังซี่ครับเดี๋ยวต้นไม้เขาก็สิขึ้นนะครับเนาะ มูนี่ก็เป็นปุ๋ยไป ครับ แล้วเบิ่งอีกต้นหนึ่งมาที่นี่ เราจะมาตัดกันเลย ขวมน้ำมาหน่อยนึงครับเนี่ย มันอยู่ฝั่งทั้งพี่ ทำมันตกน้ำแล้ว <laughs> เราจะมาตัดกันอีกเลยอีกเคี้ยหนึ่งเคี้ยนี่สิบ่แย่เท่าเคี้ยนั่นนะครับแต่ว่ากะหน่วยเต็มสมบูรณ์ดีนะครับ ตัดเลย พนักงาน ครับเราก็ตัดเอาเกี่ยวตัดมันจังเข่าง่ายนะครับ หน่วยนี่อีกเคี้ยหนึ่งครับ วันนี้เขาก็ตัดต้นกันเลย ตัดต้นกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับอันนี้อัน ที่บ่าววุฒิบอกว่าเอาแนวค้ำไว้คันบ่แนวค้ำนี่ต้นมันสิพาหักเลยครับมันต้นน้อยๆหนึ่งซ้ำแขนนี่ ซ้ำแขนเด็กน้อย อ่ะตัดเลย ก็ตัดต้นออก ต้นนี้สิบ่ค่อยสมบูรณ์เท่าต้นนั้นนะครับ แต่ว่าก็ได้ผลผลิตคือกันครับพี่น้อง นี่ มาแล้วพี่น้องกล้วยหอมมาแล้ว สองเคี้ยครับ ต้นนี้ออกกันนะให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่พี่น้อง ผลผลิต ผลผลิตพี่น้อง ใส่บุญเขา สากพอดีใส่บุญเขาสากแล้วก่อนแล้ว นี่กล้วยนะครับผลผลิตพี่น้อง อันนี้คือผลผลิตที่ให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับว่าสามารถได้ผลผลิตอีหลีแล้วก็ ปลูกกล้วยอยู่ข้างคลองไส้ไก่ซึ่งเป็นคลองพลาสติกก็ได้กินอีหลีครับพี่น้อง เพราะนั้นผู้ใดสิพี่น้องผู้ใดสิเฮ็ดนะครับสิปลูกกล้วยแบบบ่าววุฒิเนี่ยจังซี่บ่ได้มีต้นเดียว2ต้นนะครับมีหลายอยู่ซึ่งเขาก็กำลังเติบโตขึ้นไปนะครับพี่น้องก็สามารถปลูกได้เลยครับ บ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องใส่หยังแค่พี่น้องเอา ตัดหญ้าเอาแล้วก็เอาเฟี้ยงเอาหญ้ามาใส่หม่องเงาเขาหม่องนี้นะครับก็สิเป็นพืชเป็นปุ๋ยให้กับเขานะครับเป็นพืชเป็นปุ๋ยให้กับเขา แล้วเขาก็สิเติบโตไปเองนะครับ กล้วยพันธุ์นี้บ่เปลืองพื้นที่ สามารถที่สิ พอปลูกเสร็จปุ๊บนะครับได้บ่เกิน6เดือนก็ให้ผลผลิต แล้วก็ให้ผลผลิตที่ น่าพอใจครับ2เครือนี่ครับ เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายเด้ครับนี่ใส่ปุ๋ยหน่อยๆแต่ว่าเขาก็อุดมสมบูรณ์ด้วยพื้นที่แน่นะครับแล้วก็พันธุ์ของกล้วยแน่ ก็เลยเฮ็ดให้ได้ผลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับแล้วก็หน่วยเต็มดีครับพี่น้องครับ นี่ก็คือ การถ่ายทอด ผลผลิตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบ่ได้พอกันหลายมื้อนะครับ ส่วนปลาเนี่ยก็จังพี่น้องเห็นนี่นะครับอยู่ข้างๆนี่ครับ เนี่ย ปลากะผู้ใดสนใจกะลองเข้ามาเบิ่งคลิปเก่าๆของบ่าววุฒิได้นะครับว่ามีวิธีการเลี้ยงแบบใดนะครับพี่น้องครับก็ ยินดีที่จะพี่น้อง ศึกษาเบิ่ง ศึกษาดูงานก็ได้ครับพี่น้องสิมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงวิธีการปลูกนะครับ อยู่สวนของบ่าววุฒิก็อยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดครับ ก็ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองมาเบิ่งเราผู้ใดลองอยากเฮ็ดการเกษตรจังซี่ก็เฮ็ดเบิ่งครับแบบผสมผสานอันนี้ต้นบักถั่วแห่ผู้ใดอยากได้ไหนครับบักถั่วแห่เดี๋ยวบ่าววุฒิสิส่งให้นะครับส่งให้พี่น้องจ่ายค่าส่งเองเด้อสิให้ในบักถั่วแห่เป็นถั่วโบราณครับของอีสานกินกับบองปลาแดกกับป่นกับแจ่วกับลาบครับ แซ่บ กินกับเมี่ยงก็ได้แซ่บอันนี้หายากครับเนี่ย บ่าววุฒิปลูกไว้เขาขยายพันธุ์ของเขาไปเองนะครับ มื้อนี้นะครับกะ พาพี่น้องมาเบิ่ง สวนเดินชมสวนแล้วก็เบิ่งกล้วยสำนีสะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าววุฒิสิพาออกไปเบิ่งสวนซีไลที่ออกไปปลูกต้นไม้ใหม่ตอนนี้สิแย่เราไปแต่เขาไปปลูกที่แรกได้สิเดือนหนึงแล้วล่ะครับ สิเป็นจังไดเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม FC ทุกคนครับทั้ง FC ใหม่ FC เก่าทั้ง FC ต่างประเทศนะครับที่ทักทายกันเข้ามาครับ ก็ยินดีรู้จักที่ได้รู้จักนะครับกับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศสู่ผู้สู่คนครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าววุฒิแล้วก็เบิ่งคลิปของบ่าววุฒิดีใจหลายนะครับที่พี่น้องมาคอมเมนต์ขอบคุณทุกคอมเมนต์และกำลังใจนะครับที่มอบให้ช่องบ่าววุฒิเกษตรยุคใหม่ครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับให้มีความสุขแล้วก็ม่วนๆนะครับหยุด4มื้อวันที่4 5 6 7หยุดยาว4มื้อนะครับ ก็ เพิ่นว่าหยุดสงกรานต์ว่าซั่นก็สิได้กลับบ้านผู้ใดหยุดยาวก็ได้กลับบ้านนะครับเนาะ ก็ ให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับสุขผู้สุขคนครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ